วจีกรรม
วจีกรรม
ฆาตกรรม
ฆาต มึงจะฆาตกรรมใครมึงจะให้กูบวชไหมเดี๋ยวไม่บงไม่บวชแม่งเลยเอาไง
แข็งแกร่งด้วย
เย็นลูกเย็นลูก
ใจเย็นๆลูกไอ้หนูใจเย็นๆก่อนลูกไอ้หนูใจเย็นๆลูกมันพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
น้าท่องผิด
ท่องผิดแล้วต้องท่องไงอะ
ไม่ต้องท่องก็กราบพ่อไปเลย
กราบเลยนะ
เออ
ขอเข้ามาครับพ่อ
ใจร้อนกันนะเนี่ย
ใจนะลูก
ไปขอเข้ามาแม่ต่อลูกนะเออตั้งใจลูกนะเราจะบวชอยู่แล้วอย่าใจร้อนนะลูกนะ
ใจจังเลย
เออ
คุณหญิง
จะได้
ลูกมาขอเข้ามาแล้วไปให้ศีลให้พรลูก
ตั้งสักทีจะได้ขอเข้ามาแม่
ก็มึงตีกูเป็นหมูทุบเลย
ไอ้นรสิงห์ตีซะสิวแม่มึงแตกไปแล้ว
จะขอเข้ามาเนี่ยแม่
นั่งก่อนคุณ
กูแพ้แป้ง
นั่งก่อนค่ะแม่ขา
เฮ้ยมันตีจริงเลย
ลูกตีขนาดนี้ไม่ต้องขอขมาแล้วมั้งคะ
ขอเข้ามาให้อภัยให้ลูกซะอโหสิให้กันลูก
เออจะบวชแล้วลูกนะ
แม่ไปโดนอะไรมาแดงเนี่ยใครทำแม่ ไอ้เหี้ยเล่นลิเกแช่ลม
มึงจะหงุดหงิดทำไมเนี่ยนี่ป้ายชื่อศรรามน้ำเพชรเขาก็ต้องเล่นจริงจังขนาดนั้นแหละแม่กูตีนิดหน่อยทำเป็นเครื่องกูตีนิดหน่อยทำเป็นเครื่อง
จะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านจะขยบให้โหนกยุ่งเลยเดี๋ยวกลับ มาขอเข้ามาเลย โหนกโหนกตาม
พูดไม่ดีนะ
ขอเข้ามา
กันหรือเปล่าคะเนี่ย
หากผิดพลาดไปด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอเข้ามานะครับแม่
เออ ไอ้หนูยกขาทำไมอะลูก
ยกขาพาดหัวขอพรครับ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วเอาไปเข้าวัดเลยโหเลย
โอ้เลยค่ะ
ไปงานบวชด้วยกันนะคะบวชคุณนรสิงห์ค่ะ
ถือเป็นวันดีหนึ่งวันที่ท่านเศรษฐีทองคำ คุณหญิงเอวดีได้บวชเจ้านรสิงห์ลูกชาย เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
พากลับไปบ้านก็ไม่เจอแม่พามาทำไมที่วัดวะ
เอ้าก็ไม่เจอแม่ก็เลยมาที่วัดเดี๋ยวขอเขาบวชเลย
เฮ้ยเขาจะให้บวชเหรอ
เนี่ยพี่เห็นขบวนแห่นาคไหมน่ะ
ใหญ่โตอ่ะ
นู่นน่ะ
โอ้ มึงขอให้กูบวชด้วยเอามา
มาแล้วน่ะน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห เด็กเด็ก
ไป
เฮ้ยเอาโยกกันเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าภาพรวยเนี่ยเอาลิงมานำขบวนด้วย
เด็ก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 มันซุกซนนะจ๊ะ
ไปลูก หญิงอยู่ไหนเนี่ย
สุดยอด เฮ้ยมึงว่าน้องชุดดำเต้นเข้าจังหวะไหมวะ
โอ้โหคนนี้ได้รางวัลเยอะเนี่ย
โอ้ยแน่นอนอ่ะ
ได้แล้วมันไม่เต้นด้วยเนี่ย
โอ้โหดูพ่อนาคสิครับเฮ้ย
ดนตรีมันขนาดนี้ถ้ากูเป็นนาคเลยกูเต้นไปนานแล้วทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ไปขอเขาบวช
เฮ้ย
ท่านครับเดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พวกเองสามคนเป็นใครกันวะเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ
มาขวางขบวนแห่นาคไว้ทำไม
คือว่าผมมาขวางเอาไว้ผมกับพี่ชายจะมาขอบวชด้วยครับ
จะมาขอบวชด้วย
ครับ
ไอเดน
โอ้โห
กลัวย้ายวัดเถอะ
จะย้ายไปไหนอะ
หายมึงไม่ดูสภาพนาคแน่น่ะ ลิ้นจุกปากตาปิ้นขนาดนั้นมึงยังจะอยู่กับมันอีกเหรอ
เขาก็โกนหัวเขาปกติอะ
กูกลัวมันจะมาโกนกูด้วยอะที่
เขาจะมาโกนพี่ทำไม
ตายแล้วคุณพี่ขาเดี๋ยวก่อนเลยค่ะคุณพี่
อะไรล่ะคุณหญิง
เด็กพวกนี้จะมาขอบวชกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะคุณพี่ขา
อ้าว
ไอ้พวกไม่มีหัวนอนปลายเท้า
เออ
อีฉันเนี่ยคุณหญิงอัญมณีนะคะจัดงานนี้หมดตั้งเจ็ดแปดแสนเพราะลูกชายหัวโป ของอีฉันคนเดียวเท่านั้นแบบนี้อีฉันไม่ยอมหรอกนะคะคุณพี่ขา
อ้าว จะเสียงดังไปทำไมเล่าไอ้พวกนี้มันมาขอบวชด้วยก็เพราะว่ามันเห็นราศีในตัวของลูกชายเรา จริงสิก็ดูหน้าที่ละคนจะบวชเนี่ยหน้าตาผ่องใสจะตายไป
งานงานบวชลูกท่านนี่น่าให้ตำรวจนำขบวนนะ
พ่อพ่อ
งานมันยิ่งใหญ่ไง
พ่อ
อะไรลูก
ฝากบอกฝั่งนู้นที
ทำไม
ดูต้นทางให้ด้วยจะเข้าโบสถ์แล้ว
เขาต้องดูทางไว้ให้อยู่แล้วกันรถมันสวนกันลูก
ครับ
อย่ากังวลไปลูกอย่ากังวลไปเออ
ท่าน
ไอ้หนูหาอะไรลูก
อยากบวชจริงๆครับ
ใคร
ถ้าพวกเองอยากจะบวชนะ
เหรอ ใครใครจะบวช ได้เลยพ่อจัดการ
อ่า
นี่มันก็แล้วแต่ ไอ้ดู เล่นนะ
มึงอดนอนมาจากไหนโอ้โหโอ้โหทีนี้
เฮ้ย
ยกใหญ่เลย โอ้โห คิดลึกเกิน มึงเพิ่งจะรู้ตัวเลยนะว่ามึงเล่นผิด
ไม่ ครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนี่ ข้าจะให้พวกเองบวชก็ได้
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องถามนรสิงห์เขาก่อนว่าเขาจะมาเฮ้ยไอ้หนู ใจเย็นลูกใจเย็น
นี่
มันจะโกนให้พ่อพ่อโกนหนวดมาแล้ว
เข้าล็อกเลย
แหมพอเขินนี่ปาดแรงดีจัง
เดี๋ยวถามเขาก่อน
ได้ครับ
ว่าเขาเนี่ยจะให้บวชหรือเปล่าถ้าเป็นบวชโอ้ยชิบหาย
เขาจะยินยอม
อ้าว
เออ
นี่มึงตบนรสิงห์ทำไมเนี่ยพ่อ
อ้าว
มึงจะให้กูบวชไหมเดี๋ยวไม่บงไม่บวชแม่งเลย
บวช บวชสิลูกไอ้หนูใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น หนูลูกแม่ใจเย็นๆนะลูกนะมาแม่มากินนมแม่
ท่านครับ ไอ้นรสิงห์ไอ้เด็กเฮีย
อันนี้วนสามสามรอบเข้าโบสถ์หรือเข้าคุกครับ
เข้าโบสถ์ดิเออท่านครับเขาเป็นแม่ลูกกันจริงปะครับ
เป็นแม่ลูกกัน
ไม่ใช่ผัวเมียกันนะ
ไม่ใช่ลูก
แม่ลูกกันจ้ะ
อ๋อครับผม
แม่เป็นลูก
ให้ให้บวชเถอะครับผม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 อยากบวช
มาขอบวชด้วยลูก
ยังไง
มึงจะบวชเหรอ
ครับ
มาเดี๋ยวกูโกนหัวให้
เดี๋ยวพี่ อนุญาตให้บวชยัง
ก็ดีเหมือนกันพ่อให้มันบวชเถอะฉันจะได้มีเพื่อนไง
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวกันเลยหนูคุณพี่ขา
ทำไมล่ะคุณหญิง
เดี๋ยวก่อนเลยค่ะคุณพี่คุณพี่แน่ใจแล้วเหรอคะที่จะให้เด็กพวกนี้เนี่ยมาบวชอยู่วัดเดียวกับลูกชายของเราเนี่ยคุณพี่ขาดูดีๆนะคะรูปร่างหน้าตาพวกมันเนี่ยไว้ใจไม่ได้ มันจะคนเดียวนะคะแล้วถ้าหากวันหนึ่งวันใดใช่ไหมลูกมันเกิดคุ้มคลั่งแล้วหยิบมีดขึ้นมาช่วยคอพระนรสิงห์แล้วอีฉันจะทำยังไงล่ะคะคุณพี่ขา
กูกลัวลูกมึงจะมาชอบกูมากกว่า
เอวไม่ต้องครับคุณนะ
ดูสิมันล่อนดิคุณยาย
จะบวชเหรอ ใครจะบวชเดินหน้ามาเดี๋ยวกูโกนหัวให้ อุปะใจมึงมันได้ไปกับกู
ไปเถอะนะ
ตั้งแต่เจ้าวาดยันเนนกูนี่โกนให้ทุกองค์ไป
เออไปเถอะไอ้หนุ่ม
ไปกับกู
ไป
มึงเชื่อมือกูเลยนะ
ก็บวชกันทั้งสามคนนะลูกไปให้รอถึงเขาโกนหัวให้
เดี๋ยวกูโกนให้กูนี่มันนักโกนมือหนึ่งไปเถอะไปไอ้เบลเบล
เออ
เบลน้องเบล ไอ้น้องเบลไอ้น้องเบล โอ้ ไอ้น้องเบลโอ้ยเมตตา ไอ้เบลไอ้
ไปเถอะนะลูกไปเถอะ ฮะ
ไม่ขาดหรอกกางเกงบอลมันเหนียวเบล
ไอ้เบล ตูกูอีเบล เอาหาไปไหน มันจะบวชนี่ ไอ้เบล โอ้โหไอ้เบลไอ้เหี้ยหมุนกูเป็นลูกข่างเลยไอ้เอากูลุกกัน เนี่ย ไป ไปกับไอ้เบล โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เล่นฟิตเนสมาทำเหี้ยอะไรสู้ใครก็ไม่ได้เลย ไปกับกูกูโกน
มันจะบวชนู่น
ไป
มึงก็ถามมันไง มันจะบวช กูไม่ได้บวชเลย
ไป ไอ้เหี้ยมึงนี่เล่นลิเก สัตว์เล่นลิเกซ้ำแท้ไอ้น้องเบล
ไปเออพี่ก็ไปยากอ่ะ ไปยากไปเย็นเนี่ยโดนบ่อย
ยังไงคะคุณพี่
แล้วลูก
ให้เขาบวชเถอะคุณหญิง
ลูกของท่านจะไม่ฆ่าพี่ชายผมใช่ไหม
เขาจะไปฆ่าไปแกงอะไรกันแล้วเขาหยอกล้อกัน
เออ เขาตีกันสองคนน่ะ
ไม่ได้ตีกันลูกเขาหยอกล้อเล่นกันเฉยๆไปโกนหัวให้เออคนจะบวชมันต้องโกนหัวแบบนี้
เหรอ อ๋อฮะ
เออ
เป็นไงพ่อฝีมือฉันฉันโกนให้กับมือ
ไอ้หนูไอ้หนูก็ต้องลองลูกไอ้หนูยืนตรงนี้สิลูกของแม่ชอบนะลูก ไอ้หมอนไอ้หนูหมอนลูก เออหันหน้าหาเจ้าภาพชัดๆลูกเออเออดีลูกดีดี
ควายทำยังก็ไม่เคยเห็นนั่นน่ะ
แล้วเขาเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กก็ต้องเคยเห็นกันมั่ง
ใช
เออ่ เป็นแม่ลูกกัน
ไอ้เสียง
เรียบร้อย
มึงทำกูแรงอ่ะ ไม่อยากบวชเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยออกจากวัดกูไปโมโหลี
ไปไปพวกเราไป ไปหนูไปบวชด้วยกันลูก
เฮ้ย
อนุญาตให้บวชด้วยไป
โอ้ยโอ้ยเอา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  เออเอาไปลูกไป
สนุกกันต่อจ้า
ครับ
เฮ้ย ขอบคุณนะครับสำหรับ